อ่าสวัสดีครับผมนายเมธาสิทธิ์พิมโตนะครับอ่าเลขที่สิบหกอยู่สาขาวิชาระบบสารสนเทศนะครับอ่าวันนี้ผมจะมานำเสนออ่าเกี่ยวกับผลงานรายวิชา eCommerce and Digital Marketing นะครับอ่าเดี๋ยวเราจะมาดูกันที่เว็บไซต์แรกอ่าเว็บไซต์กันเลยนะครับ อ่าหน้าแรกจะเป็นชื่อผมนะครับเป็นประวัติส่วนตัวครับก็จะมีอ่าชื่อผมนายเมธาสิทธิ์พิมโตนะครับอ่าสาขาวิชาระบบสารสนเทศชั้นปีที่สามนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะมาดูกันที่หน้าเว็บถัดไปเลยนะครับอ่าหน้าเว็บถัดไปจะเป็น No Main นะครับอ่าหน้าเว็บไซต์ตัวนี้ผมอ่าทำอ่าเพื่อจะได้รู้ว่าอ่ามาเปรียบเทียบทั้งสามบริษัทว่าอันไหนราคาถูกหรือว่าอันไหนราคาแพงกว่ากันนะครับอ่าอันนี้ก็จะมีบอกเลยนะครับทั้งสามบริษัทก็จะมีบริษัทแรกนะครับแล้วก็บริษัทที่สองครับบริษัทที่สามนะครับก็จะประมาณนี้ครับอ่าเดี๋ยวเราจะไปดูกันที่เว็บไซต์หนึ่งนะครับอ่าเว็บไซต์แรกนะครับอ่าพัฒนาโดย Google Site นะครับอ่าแล้วก็ออกแบบโลโก้ความสวยงามโดย Canva นะครับครับผมแล้วก็ชื่อธุรกิจของผมอ่า The Toy Story นะครับอ่าประเภทธุรกิจนะครับขายของเล่นนะครับกลุ่มเป้าหมายก็อ่าอายุ สิบห้าถึงห้าสิบ ปีนะครับหน้าเว็บก็จะประมาณนี้เลยจะมีของเล่นให้เลือกมากมายเลยนะครับแล้วก็จะมีอ่ารีวิวของเล่นด้วยนะครับอันนี้สามารถเข้าไปดูได้นะครับแล้วก็รับสมัครพนักงานนะครับอันนี้อ่ามีรับสมัครพนักงานเนี่ยจะมีข้อมูลให้ดูด้วยนะครับอ่าแล้วก็ลืมบอกไปจะสั่งซื้อสินค้ากดได้เลยตรงนี้ อ่าเราจะมาเข้าที่ฟอร์มการสั่งซื้อสินค้าทางร้านของเรานะครับ อ่าก็จะมีสินค้าให้เลือกนะครับ แล้วก็จะมีรายการสั่งซื้อต่างๆนะครับ ก็ดูรายละเอียดให้เรียบร้อยแล้วก็กรอกตามนั้นเลยนะครับ อ่ากรอกให้ครบนะครับ เช่น ชื่อ เบอร์โทร ที่อยู่ จัดส่งสินค้า ช่องทางการชำระเงินนะครับ แล้วก็อย่าลืมแนบหลักฐานการชำระเงินมาด้วยนะครับ แล้วก็วันที่ชำระเงิน เวลาที่ชำระเงินนะครับ แล้วก็ผมอยากให้ลูกค้านะครับ แสดงความพึงพอใจด้านการบริการของพนักงานด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวเรากลับไปดูเว็บไซต์หนึ่งกันสักครู่นะครับ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ ข้างในในเว็บนะครับ อ่าเราจะมาที่หน้าแรกกันก่อน ก็จะอ่ามีของให้สินค้าให้ดูอยู่นะครับ มีวิดีโออ่ามีคลิปวิดีโอรีวิวด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูที่โปรโมชั่นกันก่อน อ่าด้านโปรโมชั่นนะครับ อ่าก็จะเป็นงานสัปดาห์ของเล่นนะครับ ราคา อ่าลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือว่าลดราคาดีอยู่นะครับ วันที่ หนึ่ง ธันวาถึงวันที่ เจ็ด ธันวานะครับ อ่าเข้าไปดูกันได้ อันนี้ผมจะเข้ามาดู อ่าหมวดสินค้านะครับ อ่าอย่างกันดั้มนะครับ สินค้าอันแรกนะครับที่ผมชอบนะครับ อ่าก็จะมีราคาตามนี้เลย ครับผม นี่เลยตามนี้เลย แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูที่เกี่ยวกับทางร้านของเรานะครับ อ่าเกี่ยวกับทางร้านของเรานะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้เลย ร้านเรานั้นขายสินค้าเกี่ยวกับของเล่นทุกวัย มีเปิดให้บริการทางหน้าร้านหรือเว็บไซต์ออนไลน์นะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะไปดูกันที่ติดต่อเรานะครับ อ่าติดต่อหาทางร้านเราได้ทางนี้เลย มีทั้งอ่า เฟซบุ๊กนะครับ แล้วก็ ยูทูบ มี ไลน์ แล้วก็มี Twitter นะครับ แล้วก็เราจะมาดูเรื่องที่เรารับสมัครพนักงานครับ ที่เราจะรับสมัครพนักงานก็จะประมาณนี้เลยนะครับ หน้าที่ที่รับผิดชอบก็จะประมาณนี้เลย ดูแลหน้าร้านค้าบนแพลตฟอร์มนะครับ อ่า อ่า Lazada TikTok นะครับผม ทำโปรโมชั่นส่งเสริมการขายแต่ละช่องทางต่างๆ อ่า ยิง ad ในหลังบ้านของแพลตฟอร์มต่างๆ คุณสมบัตินะครับ อ่า เพศทุกเพศเลยนะครับ ได้หมดเลย อายุ สิบแปด ถึง สี่สิบห้า นะครับ ระดับการศึกษาก็อยู่ใน อ่า ปวส ถึงปริญญาตรี อ่า อันนี้ขอมีประสบการณ์ทางคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรากลับไปที่หน้าเว็บไซต์หนึ่งสักครู่นะครับ แล้วเราจะไปดูกันที่เว็บไซต์สองกันเลยนะครับ อ่า เว็บไซต์สองนะครับ อันนี้จะพัฒนา อ่า โดยเทพช็อปนะครับ อ่า ก็ยัง อ่า ออกแบบโลโก้ความสวยงามโดย Canva เหมือนเดิมนะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้เลย หน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ มีสินค้าให้ดูให้เลือกมากมายเลยนะครับ สินค้าลดราคา ครับผม เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูในเว็บไซต์กัน เราเข้าไปดูกันเลย อ่า เรามาถึงหน้าเว็บไซต์กันแล้วนะครับ อ่า ของเทพช็อปนะครับ ทางร้านของเรา The Toy Story นะครับ ก็เลื่อนลงมาจะเห็นว่ามีโปรโมชั่นอยู่นะครับ แล้วก็จะมีสินค้าให้เราเลือกซื้อ เช่นปืนของเล่นตามนี้เลย อ่า โนมิโน อ่า รูบิส แล้วก็เป็นรถของเล่นนะครับ แล้วก็ยังจะมีสินค้าที่ลดราคาอยู่นะครับ ก็จะมี Hot Wheels โนมิโน รถของเล่น Nerf Gun อ่า รูบิก อ่า แล้วก็กันดั้มนะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะมาดู ถัดไปเลย อ่า เกี่ยวกับเรานะครับ ทางนี้ อ่า นี่ครับ ชื่อร้าน ร้านขายของเล่น ย่านดินแดง ราคากันเองนะครับ แล้วก็ อ่า จะมาดูที่ติดต่อเรานะครับ อันนี้ติดต่อเราได้ตามนี้เลย ครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูเว็บไซต์ถัดไปกันเลย อ่า เราจะมาดูเว็บไซต์ที่สามกันเลยนะครับ อ่า เว็บไซต์ที่สามจะเป็น อ่า Metaverse นะครับ อ่า เว็บไซต์ตัวนี้ผมชอบมากเลย มันสามารถเข้าไปเดินดู เข้าไป อ่า เลือกดูสินค้าได้ด้วยนะครับ อ่า เดี๋ยวเห็นอย่างนี้ เห็นในภาพยังไม่เข้าใจ ผมอาจจะ ผมจะพาเข้าไปดูในเว็บเลย ว่าทำไม อ่า ผมถึงชอบ อ่า เข้ามาดูของในนี้นะครับ อ่า เราสามารถเดินดูได้หมดเลย อ่า อย่างเช่นรถ อ่า รถ Hot Wheels ตรงนี้ หรืออาจจะเป็น อ่า โปรโมชั่นตรงนี้ก็ได้ครับ นี่ อ่า ฝั่งนี้ก็มีเหมือนกัน จะมีปืน Nerf Gear อ่า รูบิกนะครับ มีกันดั้มด้วยอยู่ตรงนู้นนะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกันบ้างนะครับ อ่า ฝั่งนี้ อ่า จะมีโนมิโน่นะครับ มีของเล่นมากมายให้เลือกเลย ครับผม อ่า มีคนเข้ามาดูด้วย เดี๋ยวเราจะไปดูอันถัดไปกันเลยนะครับ อ่า เว็บไซต์ที่ สาม ก็จบแล้วนะครับ เราจะมาดูเว็บถัดไป อ่า อันนี้จะเป็นแฟนเพจแล้วก็ทางยูทูบนะครับ อันนี้แฟนเพจเราสามารถเข้าไปดูอะไรอัปเดตใหม่ ๆ ได้เลย อาจจะอัปเดตเรื่อย ๆ ครับผม แล้วทางยูทูบอาจจะมีรีวิวของเล่นอะไรแปลก ๆ ใหม่ ๆ ที่คุณลูกค้าอาจจะชอบก็ได้ครับ อ่า สำหรับวันนี้ผมขอขอบคุณมากเลยนะครับ ขอบคุณครับที่นำเสนอแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ